แปะจีเต้ติดกับพื้นตัวนี้นะครับกับพื้นเสมอกันเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดไว้ตรงปลายนิดเดียวนะครับ แล้วให้เพื่อนๆกลับมาอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแปะจีเต้ติดกับพื้นรองเท้านะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทาพื้นรองเท้าไว้แล้วนะครับ วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีและขั้นตอนเทคนิคนะครับติดจีเต้ติดกับพื้นรองเท้าแตะนะครับแบบที่ไม่ได้ห่อจีเต้นะครับไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราทากาวพื้น แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทากาวจิเต้ตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับ ติดหูติดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะมาแปะนะครับ แปะจิเต้ติดกับพื้นตัวนี้นะครับ แบบจิเต้แบบที่ไม่ได้ห่อนะครับแบบนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ได้ห่อหุ้ม จิเต้มาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีวิธีและขั้นตอน เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆจับในลักษณะนี้นะครับ จับในลักษณะนี้นะครับ แล้วนำจิเต้ ชนนะครับชนกับนิ้วชี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้ชิดติดขอบเลยนะครับ ให้ติดลักษณะนี้เลยครับให้เสมอเลยครับให้เสมอขอบจิเต้กับพื้นเสมอกันเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็กดไว้ตรงปลายนิดเดียวนะครับ แล้วให้เพื่อนๆกลับมาอย่างนี้นะครับ พลิกด้านมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ชิดขอบเลยนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับให้ชิดอย่างนี้เลย แบบนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆไล่ขอบแบบนี้นะครับไล่ขอบนอกก่อนนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้ไล่ขอบรอบเลยนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกด ตรงกลางนะครับแบบนี้ แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีแปะจิเต้ติดกับพื้นนะครับแบบนี้แบบไม่ได้ห่อจิเต้นะครับ ง่ายๆเลยครับ นี่แบบนี้นะครับก็จะเนียนๆแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิป แปะจิเต้ติดกับพื้นรองเท้าแตะนะครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ไปทำตามช่างกบแล้ว แปะจิเต้แบบนี้แล้วมันเลยจากพื้นบ้างแล้วก็ แปะไม่สวยบ้างอะไรบ้างนะครับก็มีเพื่อนๆอยากให้ช่างกบได้ทำคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ